รอบนี้มันแบบไม่รอดอ่ะ คือรอบนี้มันไม่รอดจริงๆ นั่งรถคันเดียวกันกับเพื่อนที่เป็น คือโรงพยาบาลเตียงเต็ม วันที่รู้ทันทีก็คือไปตรวจเลย เสียไป ห้าพันห้าร้อย บาทนะคะ รู้ผล สองชั่วโมง หลังจากนั้นกลับมาบ้านก็กักตัวทันที ไม่ได้เจอใครเลย เพราะฉะนั้นที่บ้านไม่มีใครอยู่ในความเสี่ยงเลยนะคะ เพราะวันแรกที่เจอเนี่ยยัง negative อยู่ไม่สามารถแพร่เชื้อได้ วันที่สอง เอ ที เค ก็ยัง negative นะคะ วันที่สามก็คือเมื่อวาน เอ ที เค แบบน้ำลายขึ้น positive นะคะ หลังจากนั้นก็เลยตรวจแบบจมูกขึ้น negative ตรวจน้ำลายอีกรอบขึ้น positive ตรวจจมูกอีกรอบขึ้น negative เลยไม่แน่ใจละ สอง สอง ละ ก็เลยไป พี ซี อาร์ ด่วนอีกครั้งนะคะ ที่โรงพยาบาลแบบ สอง ชั่วโมง เสียไป หกพัน กว่าบาทครั้งนี้ เพราะ เอ ที เค ขึ้นบวกนะคะ ก็ต้องเจอพบแพทย์ด้วย ก็กลับมารอผลที่บ้าน ซึ่งปกติต้องเป็น สอง ชั่วโมง แต่รอบนี้เนี่ยพอ สอง ชั่วโมงเราโทรไป เขาก็บอกว่าผลยังไม่ออก ผลเนี่ยต้องเอากลับไปรีเช็ค ไม่แน่ใจว่าเชื้อมันเพิ่งเริ่มมันน้อยเกินไปแล้วเขาต้อง recheck หรือเพราะอะไร แต่ก็คือเหมือนรอบแรกมันยังไม่เสถียร เขาก็เลยเอาไป recheck อีกรอบหนึ่งนะคะ เป็นสองรอบ พอสองรอบปุ๊บ เขาก็โทรมาตอนสองทุ่มกว่า แล้วก็บอกว่าเป็น positive อ่ะ ช็อก น้ำตาแบบ น้ำตาไหลเลยอะ คือแบบ เชี่ย รอบนี้มันแบบไม่รอดอะ คือรอบนี้มันไม่รอดจริงๆอะ คือโรงพยาบาลเตียงเต็ม ต้องไปอยู่ hospital โรงพยาบาลหนึ่งอะ มีที่ว่าง เราก็มาอีกที่โรงพยาบาลหนึ่งนะคะ ตอนนี้นะคะก็จะต้องวัดความดันเอง แล้วก็ส่งไลน์ไปให้พยาบาลที่อยู่ด้านนอก แล้วก็เดี๋ยวต้องวัดออกซิเจน แล้วก็วัดไข้ ซึ่งตอนนี้ทุกอย่างปกติหมดเลยนะคะ ต่อไปก็คือวัดออกซิเจนนะคะ แล้วก็เขาก็จะมีที่วัดไข้ให้ แล้วก็วัดไข้ทุกสี่ชั่วโมงก็จะมียามาตั้งหน้าห้อง ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคืนแรกที่มาอยู่ที่นี่ วันที่สอง อันนี้คือบรรยากาศจากห้อง เมื่อคืนนี้เป็นคืนปีใหม่ก็จะมีพลุตรงนู้นไกลๆไกลๆเลยก็ได้เห็นบ้าง แต่ว่าก็เปิดหน้าต่างออกไปไม่ได้ ตรงนี้ก็คือล็อกนะคะ ก็จะอยู่ได้แค่ตรงนี้ นี่คือเข้าห้องมาก็จะเจอห้องน้ำก่อน เขาเอาอาหารมาก็วางตรงนี้ ใครเอาอะไรมาส่งก็วางตรงนี้ แล้วก็เดินเข้าห้อง นี่คือโซนของเราก็ เสื้อผ้าก็จะมีชุดมีผ้าเช็ดตัวหมอนหมอนข้างให้เรา นี่ก็ของที่คนเอามาส่ง จากที่บ้านในตู้เย็นก็จะมีขนมให้หน่อยนึง มีน้ำผลไม้ มีน้ำเปล่า แล้วก็มี อาหารกลางวัน และนี่ก็คือบรรยากาศรวมๆของ ห้องที่เราอยู่กัน รีวิวอาหารเย็นโรงพยาบาลวันที่สอง
รีวิวอาหารเช้าวันที่สาม อาหารเช้าวันที่สี่ก็ปรุงเรียบร้อย ข้าวต้ม มีของมาส่งอีกแล้ว ดอกไม้ จากพี่สาวน้องสาว
เมื่อวานนะคะก็มีเอ็กซเรย์ปอดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เจาะเลือดนะก็ โอเคทุกอย่างไม่มีลงปอดไม่อะไรทั้งสิ้นนะคะ อาการเราที่มีนะคะก็คือการไอ ซึ่งลดน้อยลงมาแล้วต้องดื่มน้ำเยอะๆแล้วก็พูดให้น้อยจริงๆพูดเยอะมากเพราะที่บ้านโทรมาตลอดเวลากลัวเบื่อเสียงก็จะแหบๆเสียงจะขึ้นจมูกอันนี้คืออาการที่มีนะคะแต่ไม่มีน้ำมูกนะแล้วก็จะมีเสียรสเสียกลิ่น ไปประมาณเกือบ วันครึ่งอะประมาณวันครึ่งนะแล้วก็ค่อยๆกลับมานะคะ แต่หมอก็บอกว่ามันอาจจะแบบดับๆติดๆได้นะก็อาจจะหายไปอีกแล้วกลับมาอีกอะไรเงี้ยก็บางคนแล้วแต่คนนะคะรู้สึกว่ากลางวันอ่ะมันจะหนักๆหัวเพราะว่าคุณหมออยากให้หายไอก็ ให้ยาสี่มื้อนะคะแก้ไออะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันง่วงทั้งวันจนกลางคืนไม่นอนหรือเปล่าวันนี้คุณหมอก็เลยจะลดยาตอนกลางวันนะคะ แล้วก็วันนี้จะให้นอนหลับสบายก็คือจะให้ยาตั้งแต่สามทุ่มเพื่อที่จะได้ให้หลับตอนกลางคืนกลางวันจะได้ไม่แบบเบลอจะได้สดชื่นตอนกลางวันนะคะแต่ ถ้าสังเกตตัวเองอ่ะก็จากวันแรกถึงวันนี้ก็รู้สึกดีขึ้นนะแล้วก็ รู้สึกว่านับวันแล้วว่าอีกไม่กี่วันจะได้ออกแล้วคุณหมอบอกว่าได้ออกวันที่เก้านะคะ
กำลังจะได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วค่ะ ตอนนี้ก็คือรอรถมานะคะ แฟนจะเอารถมาให้ แล้วก็เราก็ขับแยกคันกลับไป Home Isolate อีกประมาณ สามถึงสี่ วันเนาะ ให้ครบ สิบสี่ วัน ก็คือหมอบอกว่าตอนนี้นะคะไม่สามารถแพร่เชื้อได้แล้ว คือเลยระยะแพร่เชื้อมาแล้ว มีใบรับรองแพทย์ให้ ไม่ต้องไปตรวจหาเชื้อเพิ่มนะคะ เพราะว่าถ้าตอนนี้ตรวจในหนึ่งเดือนแรกหรือหนึ่งอาทิตย์แรกเนี่ยอาจจะยังขึ้นอยู่ เพราะว่าเรามีเชื้อที่ตกค้างนะคะ แต่มันเป็นเชื้อที่ตายแล้ว ไม่สามารถแพร่ออกไปได้นะคะ ตอนนี้ก็คือแพ็คกระเป๋าเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว เตรียมตัวกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวดูกันต่อเลย และแล้วเราก็ได้ออกมาอีกครั้งหนึ่ง โอ้แม่เจ้า เหมือนได้อยู่ในแบบ ในความฝันเลยตอนนี้ออกมาแบบนี้ โอ้โห ดีใจมาก ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางกลับไป Home Isolation ต่อนะคะ อีกประมาณ สาม วันนะ คุณหมอบอกว่าเพื่อความชัวร์ เพราะว่ามันก็ไม่มีอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เอาชัวร์ไว้ก่อนว่า แยกตัวอีกสัก สามสี่ วันนะคะ ก็ประมาณนี้เลย เย้ ตอนนี้นะคะก็กลับมาถึงบ้านแล้วรู้สึกสดชื่นขึ้นเยอะ มากๆเลยนะคะ แค่ได้ก้าวออกจากห้องนั้นก็รู้สึกว่า เออมันดีเหมือนหายแล้วอะตอนนี้คือหายเลยนะคะ แล้วก็ก็มาได้ อันนี้ก็คือนั่งหน้าแดดรับแดดนิดนึงนะ รับวิตามินดีหน่อยเพราะว่าอยู่ในห้องนะคะ ถึงจะเปิดผ้าม่านแล้วมองออกไปข้างนอกได้ก็จริง แต่ว่าเปิดหน้าต่างไม่ได้นะ วันนี้ก็เลยกลับบ้านก็คือยังไม่เปิดแอร์นะคะ อยู่ในแอร์มาสิบวัน ก็ให้รับความร้อนนิดนึง ให้เหงื่อออกนิดนึงนะคะ อาบกลับมาบ้านอย่างแรกเลยก็คือกินข้าว แล้วก็อาบน้ำสระผมนะคะ รู้สึกว่าอยากทำความสะอาดตัวเองนะคะ ก็เข้าไปตอนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ออกมาอีกทีนึงก็คือ สองพันยี่สิบสอง แล้วนะคะ เหมือน เหมือนเข้าไปปีนึงนะ แต่จริงๆแล้วเข้าไปสิบวันนะคะ เชื่อว่าหลายๆคนก็ เออ ซีซั่นหนึ่ง ซีซั่นสอง ซีซั่นสาม มี รอดบ้างไม่รอดบ้างนะคะ อย่างตัวรินเองก็รอดมาจนถึงรอบนี้ไม่รอดนะคะ จะบอกว่าโควิดเองอ่ะมันตัวมันเองไม่ได้น่ากลัวมาก แต่เรื่องที่รู้สึกว่า เออ มันน่ากลัวแล้วมันหดหู่คือ ที่เราจะต้องไปอยู่คนเดียวโดยที่ไม่เจอใครไม่ได้คุยกับใครเลยนะคะ มันเป็นความรู้สึกที่พูดไม่ถูกอะว่า ใช่เราไม่ได้โดนขังกรงหรอก แต่มันก็เหมือนขังอยู่ในห้องนั้น ไปไหนไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้ คือถ้าบางคนบอกว่าเออจะใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ บางคนก็อาจจะทำได้ก็ได้คุณเก่งมาก ตัวรินเองเนี่ยอารมณ์มันไม่ได้เลย มันแบบ หดหู่จนไม่อยากทำอะไรเลยนะคะ แล้วคิดดูว่าเราอารมณ์แบบนี้อยู่แล้ว แล้ววันนี้ถ้ามีคนมาบอกว่า เนี่ย คนนี้เป็น super spreader คนนี้ทำให้คนนั้นติด คนนี้ติด คุณคิดดูว่ามันจะเป็นยังไง พาดหัวข่าวเราทุกวันนี้จริงๆ อยู่ในโรงพยาบาลนะ เห็นพาดหัวข่าว เพราะว่าคนดังเนี่ยติดหลายคนมากหลังจากปีใหม่ คนนี้แพร่เชื้อให้คนนั้น คนนี้ทำให้คนนี้ติดสิบคน คนนี้ทำให้คนนี้ติดร้อยคน เป็นคลัสเตอร์ตรงนั้นตรงนี้ โอ้โห คือสังคมนี้เหมือนต้องการหาคน ผิด แต่โลกนี้มันไม่มีคนผิด เพราะเราไม่ได้เป็นคนสร้างโรคนี้ขึ้นมานะคะ ถ้าใครเป็นให้กำลังใจเขาเถอะค่ะ เพราะว่าถ้าถึงตาคุณแล้ว แล้วคุณเคยซ้ำคนอื่นไว้อะ ถึงตาคุณเขาคงไม่มาซ้ำคุณ แต่ คุณก็จะไม่มีใครเลยวันที่คุณอยู่ในนั้นนะคะ ถามว่าอยากติดไหม ไม่มีใครอยากติด ไม่มีใครเลยอยากติดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครจะติดก่อนติดหลังไม่สำคัญ สำคัญที่ว่าขอให้ทุกคนหาย แล้วขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ อยากส่งกำลังใจให้ทุกคนที่ เป็นโควิด แล้วก็ต้องอยู่ห่างจากครอบครัวและคนที่คุณรักนะคะ ว่าสู้ๆค่ะ มันผ่านมาแล้วมันก็จะผ่านไป ก็ถือว่าเราได้มีภูมิต้านทานเพิ่มขึ้นกว่าคนอื่นอีกนิดนึงนะคะ โดยที่ยังต้องบูสต์เข็มต่อไปเลยนะ ก็พยายามคิดบวกเยอะๆ ขอขอบคุณนะคะ ครอบครัวที่สำคัญเลยครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่แฟนพี่น้อง เพื่อนๆทุกๆคนที่ส่งข้อความจะโทรมา FaceTime มานะคะ ให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียว ต้องบอกว่ารู้สึกว่าเป็นคนที่โชคดีมากๆนะคะ ที่มีคนรักอยู่รอบตัวเยอะขนาดนี้นะคะ ขอบ ขอบคุณทุกคนมากจริงๆค่ะ แล้วก็ขอบคุณพระเจ้าด้วยที่ให้เราครอบครัว แล้วก็คน รัก แล้วก็คนรอบข้างเพื่อนฝูงที่น่ารักแบบนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ รักษาสุขภาพนะคะ Take care.